แล้วไปเบิ่งกันหลังบ้านนี่ว่า ไกลเอานี่ละเขาผู้ใดก็ ใกล้ ผู้ใดก็ผ่านไปผู้ใดก็ผ่านไปนะแล้วเราใกล้ๆใกล้ที่ไหนของมึงเทียน รถมันได้เลยล่ะ บ่ต้องได้เข้าอยู่เรื่อยละ เขาแค่แต่เข้าหอดคำ หางานหางนี่มันละ ได้เกิดว่า
สวัสดีครับ อยู่กับผมสบายดีเมื่อวันนี้จะพาไปเก็บเห็ด
มา ที่ใดบ่ได้บุญจักเด้อ
นี่
ที่ใดบ่ได้บุญจักเด้อครับ
พาไปหาเห็ด พาไปหาเห็ด
ป้าจานว่าไปเบิ่งเห็ดนี่ใกล้ๆนี่
เสือสอนเล็บ
พูดเห็นบ่ต้นไม้แถวน่ะพี่ไก่เขาเอาแถวอยู่ตัว เดี๋ยวอะไรที่เอานี่นะเขาอยู่เบิ่งนี่นะก้อนนี่นะ เออเขาอยู่นี่
อยู่ ห้องไหน
ฮะ
ไป
เออก็ไปน้ำกันนี่ล่ะก็
เฮ้ยเพิ่งบอกมีดมาหรอวะ
มีในกระเป๋านี่
เฮ้
มีก็ไปน้ำ
เอา
กันนี่
ไปเบิ่ง อุ้ยปลาหอมเขาเจ้าคุณเนี่ย
ใช่ ปลาหอมเลยกัน
ไปเก็บเห็ดพี่น้อง
ก็ใช่บ่ได้บุ
ได้บ่ได้กับบ่ฮู้แล้วต้องไป
รุ่น ไปรุ่นกันเอา
เบิ่งนำกันแล้ว งานบ่ได้เฮ็ดมื้อนี้ วันหยุด
งาน
งานน้อยมื้อนี้ เขาเลยให้หยุด
มันถือว่าดอกจางว่ามันออกมันออกละ
เห็นบ่ ไปหาเห็ด หาเก็บเห็ด เก็บเห็ดในสเปน กับวิถีชีวิตแรงงานไทย ในต่างแดน
นี่หมากนี่เคยกินบ่
เอ้หมาก
หมากแต่เต้นเห็นบ่น้อยน้ำดำ
เออ มันกินอะไรแม่นบ่นี่
ได้
เคยมาหมากยังก่อ
หมากแต่เต้นเราอยู่
อ้วนวันนี้อ่านแถวว่านี่ไอ้เป็นเสียบแถวว่า
หลาย ดำแค่เดียวกัน
เนาะเนี่ย เฮ้ย
เมื่อมันดำพอดี
เออว่ะหลายหลายว่ะ โอ้ยพุ่น
กินในเมืองใดกินในเมืองใด
กินกินกินมึงด้วย
ใช่ หวานเด่น
เตี้ย
ลองกินมั้งเสียกู
หมอ
หน่วยน้ำดำ
กูว่ากล้ากินหรอก
มาหน่วยดำเลยมั้ง
เออแม่นดีเดียว
หน่วยดำไม่
แต่แซ่บนะคือหมากม่อนนี่เนาะ บาดเนี่ยมึงเนี่ย ที่เขาเก็บเห็ดไอ้ไหว้บ่
เออ
แม่นบ่เฮ้ยเขาเก็บเห็ดอหย่างเห็ดไหว้เห็ดเห็ดเยี่ยมบ่
เยี่ยมเยี่ยม
แม่นบ่
เออเยี่ยม
คือหมากม่อนแหม แต่แซ่บอีหลีว่ะ
เดี๋ยวจัด
เอา
ห้าสองหางสี่มาให้ห้าเขายางมากเลย
เอ๊ะ
ไปยังหามันคนละตัว หามันคนละตัวเอิ้นเอิ้นกูเด้อ
มันเป็นแนวใดมันอยู่ไหน
ครับ เอิ้น
มันอยู่นำตอไม้ติเฮ้ย
น้ำตัวใหม่ละ
ตอไม้เป็นติ อยู่นำตอไม้เป็นตอไม้ตาย
หาอะไรตัวมันตาย
บ่เคยมาหาเก็บคือกันเว้ยบ่รู้เด้นี่
มาไปบ่ได้ว่าทางนี้วะตันวะ
ทางตันติ โอ้ย สิมีบ่
ทางเที่ยวยางไม่เป็น
บ่มีเด้อฝนบ่ตกแหม
ฮะ
ฝนบ่ตกเฮ็ดสิเกิดได้บ่อยู่
เอาห้อยคนมาหาอยู่นะ
ฮะ
เยี่ยมเดี๋ยวมันตอนสินะ
บ่มีดอกเฮ้ย คือมันเกิดนำมันสิติ เคยได้อยู่บ่มาเก็บ
หาเสียตัวสิ
ฮะ ต้องไป เนี่ยทางโซโตทางนั้นมันมี
เที่ยวก็ตัวเลยตัวต้น
ตัวไหน
มีตอนอย่างนี้ไร
ตัวใหญ่นี่
มีตอนนี้ มีตอนนี้มันออก
พี่กายนี่
ตรงนั้นที่ใหญ่ไป ออกจากหลังที่นี่ไม่เหงาอยู่
ปีนี้บ่มีบ่เฮ้ย มันเด้มันแห้งคือว่ามันฝนบ่ตกเนาะ มีแค่นี้บ่มองหา
ไอ้เหี้ยแล้ว
ลองลงไปทางพู้นทางห้วยกูว่า
เหมือนคนไปเอามันคนไปเอาหลายเลย
ทางห้วยนี่มีแท้ ว่านี่เคกับแบวแม่นบ่
นี่ตัว
ยังสร้างห้างติ
มาละนี่ ให้มันตัน
ดมหยังวะ
หามัน ตอนตัน
บ่ได้เฮ็ดสิได้แห้วแล้วมั้งกูว่า <laughs> เฮ้ยถ้าบ่หนาวสิไปนำครูปกครองอยู่
มันหัวใจ
ผมแล้วเราบ่ลงไปโซโตคนนี้ที่ว่าสิมีเห็ดอยู่โซโต
โอ้ยตัวเม็ดอยู่ซ้ายก็ตัว
อืมมันดงไงเด้
มันแห้งเลย
เฮ้ยนั่นนี่เฮ้ย
มันแห้ง
ตี โอ้
นี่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 
เฮ้ย
นี่
เออนี่ดิ
เนี่ยนี่แล้ว นี่แล้วเนาะ นี่แล้วนี่แล้ว
<laughs> นี่เห็นบ่
เออ
เออ
นี่
อันนี้ดอกเปียกอยู่
เออนี่นะมันออกไป นี่นอน
เออ
นี่แหละนี่ไปเลย
ได้แล้วบาดนี้ <laughs> นี่
มึงเด้อมึงเลย เนี่ย นี่ละเฮ็ด
บ่ให้มันแห้งเนาะ
หาเรื่องสิแล้ว
โอ้ย
นี่หานี่เลย
นี่เฮ้ย นี่
แม่นวะ
เจ้าดอกนี่นี่มันกีกีอยู่หน่อยๆนี่
เออนี่ดอกขึ้นหน่อยนี่นี่นี่แม่น
เอาเลยบ่
เอาเลยเว้ย เอาซ้ำอีกแล้ว น้ำแซ่บกัน
ดิ
ดอกน้อยนี่
เอาเตรียมถุงนี่กับเมื่อเนาะเฮา
เออ ซ้ำกับน้ำ
ต้นไม้เป็นก็เกิดเห็ดนั่นดิ นั่นดิ
ไปจัน
นั่นดิ
แม่นบ่
ว่ามีหยังเจาะจอนบนน่ะ เขาตัวเอง เออจะมาหาแกงพ่อแกงอยู่
ป่าอยู่ที่ของ
เฮ้ยไงเฮ้ย
ทั้งอยู่แล้ว
เพิ่งไปเพิ่งพูดดิ
เออ
โอ้
หานี่เริ่มต้นไปสิเด้อ
เจ๊ หนทางยาวไกลตัวนี้ หนทางยาวไกล ครับตอนนี้อยู่กับผมครับคือเก่า หาเห็ดได้วันนี้บ่ได้ไปหาปลาดอกวันนี้
นี่ว่าทั้ง
มันล่มอากาศล่มครับวันนี้
ฮะ
เออ บ่มีว่ะ
นี่ละไปน้ำนี่ละแล้วเราไปป่า
วันนี้ล่มอากาศหนาวเย็นแล้ววันนี้หนาวเด้อสเปน
มันจะเป็นหนาวแล้ว
ได้บ่ได้ไปหาปลาวันนี้ พัก
เฮ้ยจานโอ้
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยโอ้โห ไอ้
นี่เขาจะพักเลย เรื่องคืออะไร
เอออุ้ยอันเท่าแล้ว
เท่าว่างั้น
เอาให้มันนมๆแล้ว
เดี๋ยวผู้ใดเพิ่นเอาลูกเมียเพิ่นก็พาเมียมาหาดวงนี่เนาะ
แม่น
แต่เพิ่นหากินหาอยู่หากินวะ
เออ
แต่เพิ่นหมู่จักหาก็เพิ่นก็ว่ามาแล้ว
พี่ประคองแล้ว เนี่ยเราเป็นผู้ดี มันจะหาเห็ดเก่งดิ
คุณน่ะคุณมีงอกอยู่นี่
เออเฮ้ย เฮ้ยกำลังไอ้ดอกหน่อยๆนะเฮ้ย ดอกหน่อยๆอยู่เลย
นี่แหละ
นี่คนใหม่เนี่ยเฮ้ยแม่งกูเหยียบวะอุ้ย บอกคำหยาบขอโทษครับ เกือบเหยียบ เห็ด <laughs> ผี เฮ้ยอันนึงอยู่ในไอ้เงาของกลางมันน่ะมันอ่อนเลย
เออมันอ่อนนั่น นะ ที่ตัวตรงงอนอันนี้
มันแห้ง
มันเกิดให้จาน
มันแห้งเดี๋ยวให้มันเป็นเสือมารุ่น
มันเป็นเกียร์น่ะ
เอา แกงเห็ด
อ๋อแกง
นี่แหละครับเห็ดสเปนนี่ละนี่ละนี่ละ เห็ดหยังบุล่ะ
เห็ดขอน
เห็ดขอนติ
เห็ดขอนแล้วมีขอนเนาะ
มันอยู่เงาใหม่เนาะ
นี่เงาใหม่ต้องเห็ดขอน
เห็ดขอนเนาะ เห็ดขอนเห็ดขอน โอ้ยดอกจีๆเลยนะดอกน้อยๆเลย แกงหุ้ยเห็นอีกแล้ว
เนี่ย
พุ่นอยู่กลางพุ่นอีกแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เดี๋ยวไป เอานี่ก่อน
เฮ้ยมันเทาเราไปเสืออยู่หันละ โอ้โอ้สองดอกสิ
เขา เขามาสาผม
เออ นี่เลยนี่เลย เขาปลากับใส่แมทไว้ เข้านี่แล้ว เขาปลามากกับใส่แมทใส่แมทป้องกันไอ้ฝุ่น เขาใส่ป้องกันฝุ่นนะ <laughs> ป้องกันโรค ป้องกันฝุ่นป้องกันฝุ่น
งามเลยพุ่น
เอองามอยู่ว่ะเออเออเอองามว่ะ
หลวงงามอยู่ งามอยู่ มันนี่ขึ้นอยู่นี่เฮ้ยคุณมันนี่ขึ้นอยู่
เออปล่อยมันขึ้น
เอาปล่อยมันขึ้นนี่กันผมเอามัน
นี่เป็นซากปรักหักพังเพราะหมู่บ้านเก่าแต่ก่อนอาจจะมีบ้านคนเดียวนี่ทั้งผู้นี่ หรือว่าอาจเป็นเถียงนา เป็นที่พัก ชั่วคราว
ข้ามไม่หนู
เฮ้ยไม่ยังเลย <laughs> ตกหลุม ตกหลุมบ่เฮ้ย โอ้เป็นแคมป์พักที่พัก แคมป์พักของไอ้ คนไทยเขา อยู่ข้างล่าง ตอนนี้ย่างขึ้นมาทั้งผู้ตอนนี้ ขึ้นมาหาเห็ด ก็อาจจะมีหรือบ่มีก็ มาห่างกันได้ไปแน่น้อยนึงแล้วมาหัน อยู่ข้างล่างได้นะน้อยนึงก็ขึ้นมาทั้งผู้นี่มีบ่ ของน้ำมาเบิ่ง เพราะมันไกลจากไอ้ น้ำเพราะเราฝนกับประตูความ
ไกลข้างน้ำ
ฮะไกลของน้ำ อาจจะบ่มีความชุ่มชื้นเห็ดอาจจะบ่เกิดสินะ แต่ก็ลองมาหาเบิ่งเพราะว่า เพื่อมัน เกิด โอ้ย ต้นกระบอก มันมีเด้อเห็ดกันมาต้นบักบกแนวนี้ เห็ดไปเกิดในต้นบกอยู่ดิ
เกิดเลย
ฮะ เงาบกนี่ไหม
บ่
ก็เกิดเดี๋ยวมันต้องเงาไอ้ต้นอันนี้ไหม
เงาต้นต้นเงาไอ้
ต้นสน น้ำกัว ขา
หมูหลอดรอดทั้งห้องเลย
โอ้ยบ่มีหรอกเอ้
เฮ้ย บอกไม่อยู่บอกเลย
จบคลิปแล้ว
ใส่อยู่ที่ไหลแล้วไปน้ำพ่องหัว
ไปตรงข้องห้วยผมแล้ว
ไปพ่องหัวยาวเลย
เอ้ย
ไปมันก็ได้
มีทางลงมาแล้วบาดนี้ ทางลงใส่บาด
ลาที่ลง
เฮ้ยมันเป็นทางนี่หันมีทางบ่
หมูปลาลงลงไป ลงแดดลงแดด หมูปลาพาลงลงหมู
หนาวโอ้ยไปทางใดดอก นอนทอนละเอา ลงแบบสไลเดอร์ เอาพี่น้องลงแบบสไลเดอร์เอา สรุปแล้ว ทั้งคู่ผมมีเห็ด กสิฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้ ครับคลิปสั้นๆมายาวครับวันนี้หาเห็ดวันหยุด แล้วก็ได้แกงหนึ่ง ฝากติดตามครับกับวิถีชีวิตแรงงานไทย ในสเปน กับผมสบายดีเมืองอุบลคือเก่า มาครับเชียร์ตอนเล็ก เอาฝากครับนี่เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายก่อนพี่
บ๊ายบายครับ
ฝากกันคลิปหน้าครับผม
บ๊ายบายครับ
บรรยากาศ แคมป์พักวันหยุด
บ้าน
ข้าวโพด
ผมมีแต่บ้านเนาะดอกข้าวโพดอยู่นี่ก็มีกินคือกันเด้อ
นี่ข้าวโพดกินเพื่อน
อยู่นี่ ข้าวโพดต้มอยู่บ่ได้กินดิบดอก
เสียเอาข้าวโพดห้ามเขาเจ้ากำลังสังสรรค์กัน นี่คือบรรยากาศวันหยุด อยู่แคมป์พักครับ เดี๋ยวอยู่แนวกินกัน ไปเห็นมาบ่หัน
นี่
ครับ โอ้ครับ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 
ใช่เลย
ข้าวโพด เท่มาด้วย โอ้ <laughs> เออนี่ละได้ว่ากัน
นี่ละแกงนึงนี่ละ
นี่ละได้ว่ากันอ่ะ
ซ้ำสิกินนี่ย่างเขาป้าก็กินเอาเห็ดน่ะ <laughs>
แกงเห็ดแล้ว
ย่างเขาป้ากินลงทงในป่า
เขาป้าได้เห็ด เอา
ครับละ
วิถีชีวิตแรงงานไทยในสเปน ลงห้วยได้ปลา เขาป้าได้เห็ด จากกันไปแล้วเจอกันคลิปใหม่ครับผม